สวัสดีครับผมชายชาตรีเจ้าเก่า วันนี้สุดแขนมันก็ดีขึ้นหน่อยแต่พรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมออีก ก็เลยจะ พอทำได้ก็เลยจะเอาปกของนักเขียนของผมนะที่ผมลงสีแล้วเนี่ยเอามาโชว์ดูนี่ครับ คนนี้วัชรพล
สวยไหมคะเขาลงขาวดำมาให้ค่ะลุงชายลงสีเขาลงเส้นขาวดำมา
คนนี้เขียนเยอะที่สุดเลย เนี่ย ตังเนี่ย
ปกต่อไปจ้า
ปกนี้ก็
อันนี้ของสมมุติค่ะ
พุทธลำพูนา
สวยไหมคะลุงชายลงสีเหมือนกันค่ะ
ยังไม่เสร็จนะ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะลุงชายบอกลุงชายหยุดไปหลายวันก็คิดถึง ลูกๆหลานๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เลยเอาปกมาโชว์ค่ะ
แล้วก็นี่ อันนี้
อันนี้ของพี่ชตรีค่ะ พี่ใหญ่มือโปรสวยค่ะอันนี้ใครๆก็ชอบ
จากที่สอง
สวยหวานชาตรีสังวรศิลป์ค่ะ พี่ใหญ่แห่งวงการการ์ตูนค่ะ อันนี้ของอาจารย์จิ้วค่ะอาจารย์สมชาย สวยไหมคะ แต่ลุงชายลงสีค่ะของอาจารย์จิ้วเขาจะเขียนในแนวตลกตลกค่ะ สมชายจิ้วสกุล อันนี้ของเกรียงศักดิ์ค่ะ สวยไหมคะ อันนี้จะบรรยายว่ายังไงดีแนวใครแนวมันแล้วกันนะคะแต่ก็สวยอยู่ค่ะ อันนี้ ของใครจ้าลุงชาย ของกฤษสายเทวา ของลุงชายก็ค่ะอันนี้คือเป็นคนที่ลุงชายโปรดมากกฤษสายเทวา ค่ะ อันนี้ ของคนเขียนเองค่ะเอามาโชว์
เดี๋ยววันนี้จะแต่ง
เดี๋ยวลุงชายแต่งเสร็จลงสีหมดแล้วเดี๋ยวป้าแต๋วมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ
เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งปกนะครับ ดูกันยาวๆไปเลยครับ อันนี้เขาเขียนไว้เมื่อ2 วัน แต่ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ เลยวันนี้เลยมาถ่าย ตอนลงสี อยากให้ดูลงสี ให้เยอะๆครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนก็ลงได้นะครับ แต่ถ้าเราจะ ดูเพิ่มอีกสักคน คือผมเนี่ย ก็คงจะไม่ หนักหนานะครับ หลายๆอย่าง หลายๆคน หลายๆแบบ มันก็ ทำให้เรา มีความคิดหลากหลาย ครับก็ ดูไปเรื่อยครับ ระหว่างนี้ผมก็ผสมสีอยู่นะ พอดีกล้องมันไปไม่ถึงครับวันนี้ผมผสมสีอยู่ครับ ดู หลายๆคนแล้วมารวมๆกันลงสี วิธีลงเนี่ยมันก็จะดีนะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันก็เราก็เก็บมา ชอบใครเราเก็บไป เป็นตัวอย่าง ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ ตอนผมเขียนใหม่ๆก็ไม่มีโอกาสได้ดูใครเลย ต้องไปเรียนครับไปเรียนซ้ำอีก ไปเรียนกับ อาจารย์นะอาจารย์ โพไข่ครับ เรียนมาอีก3 ปี เน้นสีต่างหากนะ แต่มันเป็นสีน้ำมันนะครับ เพราะสีน้ำ ผมก็ไม่ได้เขียนช่วงนั้นกะ เล่นสีน้ำมันดีกว่า ตอนนั้นมันยังเด็กครับ ก็ไม่ได้คิดไกลถึงขนาดนี้ว่าต่อมาเราต้องมาเขียน สีน้ำนะอะไรนะ ตอนนั้นเรากะเขียนสีน้ำมันแล้วก็ ไปเขียน ตามที่ต่างๆเพื่อเก็บภาพอีกแนวหนึ่ง พอเพื่อนผมเขียนสีน้ำมันอยู่ เพื่อนผมก็เก่ง แต่ผมเขียนไม่ได้ เขียนได้แต่การ์ตูนเพื่อนผม มันเขียนสีน้ำมันขายตอนนั้นช่วงนั้นกำลังฮิต ขายอยู่ที่ราชดำรินะครับ รูปหนึ่งก็ได้เป็นพันเป็นหมื่น ผมก็อยากจะเอามั่ง ก็ดิ้นรนทุกอย่างนะครับ ให้มันได้มา แต่ผลที่สุดมันก็มาลงเอยที่ การ์ตูน ช่วงที่ผมไปเรียนผมก็ เขียนการ์ตูนขายได้แล้ว ก็เลยไม่หนักใจอะไรมากนะ กะว่า สีน้ำมันไม่ได้ก็ มาเขียนการ์ตูนนี่แหละ ก็จริงๆไปไม่รอดสีน้ำมัน ความชอบมีน้อย เรามาชอบการ์ตูนเยอะ คนเราไปฝืน ผมได้คิดไม่ได้นะครับ ก็ให้เกิดมาทำอะไร ก็ต้องทำอันนั้น ไม่ช้าก็เร็ว อย่างผม เห็นเพื่อนเขียนสีน้ำมัน เก่งๆก็ไปเรียน เรียนมาก็ยังเขียนขายไม่ได้ แต่ก็ชอบก็ไปเรียน เรียนมา3 ปี ไม่ได้อะไรเลย หันกลับมาเขียนการ์ตูนอีก อันนี้ครับ เขาลิขิตมาครับ ให้เราต้องมาทำงานนี้นะมาอยู่สภาพนี้นะเป็นเรื่องที่แปลก ปกนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ
นี่ก็อีกหนึ่งปกค่ะของลุงชาย สวยไหมคะ ใกล้จะเสร็จยังจ้าลุงชาย
ก็ใช้ได้แหละงั้นก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะป้าแต๋วค่ะ